ถือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะที่เตรียมสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญให้กับวงการสุขภาพสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะ Reducose EG ตาปนันชิตาที่มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่นะคะที่มีงานวิจัยถึง 11 ฉบับเหมาะสำหรับสายดูแลสุขภาพรวมไปถึงสายหวานนะคะหรือคนที่ไม่อยากรับน้ำตาลแบบเต็มโดสภายใต้สโลแกนนะคะตัดน้ำตาลในมื้ออาหารทุกคำที่ทานเป็น Low GI โดยสารสกัดนำเข้าจากประเทศอังกฤษโดยมีคุณปนันชิตานะคะประธานบริษัทปนันชิตาจำกัดพร้อมด้วยคุณเอศุภชัยนะคะและเหล่าคนดังนำโดยคุณพีทกันตพรนะคะสาวแก้มบุ๋มปียดาเป้ยปานวาดนะคะเมพิชนาธจีน่าวีรยานะคะและอุ้มลักขณาร่วมยินดีไปเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา
ร้อยเป็นหวานน้อยนะคะรีดูโคสนะคะ
ใช่ค่ะ เป็น product ที่มีความสุขที่สุดแล้วตั้งแต่เรามีแบรนด์ปนันชิตามา 10 ปีนะคะ
ค่ะ
เป็น product ที่มีความสุขจริงๆ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแค่ความสวยงามอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าได้ไปถึงเรื่องสุขภาพ
ค่ะ นะดูแลสุขภาพ
คือคน ใช่ค่ะ ไม่ต้องตัดน้ำตาลเอง แต่มีตัวช่วยตัดน้ำตาลเพียงแต่ยังทานทุกอย่างได้เหมือนเดิม
ค่ะ
เนี่ย กินได้ยังมีความสุขเหมือนทานอาหาร
ใช่
low GI ในทุกๆมื้อเลยค่ะ
นะ เปลี่ยนจากแบบข้าวขาวให้เป็นข้าวกล้องอย่างเนี้ย่นะ
ข้าวกล้องใช ค่ะ ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็งานวิจัยเนี่ย 11 ฉบับเลยค่ะ แล้วได้รับรางวัลด้วยจริงๆ แล้วต่างประเทศอะเขาฮิตมานานสัก 2 ปีได้ละ แต่ประเทศไทยยังไม่มีใครนำเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
มีเราแบรนด์แรกแล้วก็แบรนด์เดียวที่ใช้ตัวนี้เลยค่ะ
ใช่ วันนี้ทางบริษัทจากประเทศอังกฤษก็มาแสดงความยินดีกับเราด้วยเลยแล้วมอบของรางวัลให้กับเราอย่างเนี้ยใช่พี่เอทานเต็มที่แล้วเวลาพี่หน่อยเขาก็รู้ไปไหนพี่เอก็ชอบกินหวานมากไอ้เนี้ยค่ะเวลาเจอตัวนี้พี่หน่อยก็ส่งมาให้พี่เอลองแล้วก็แบบทุกอย่างพี่เอก็รู้สึกว่าดีใจมากที่เจอตัวนี้เพราะว่าคนรอบกายเราก็ตอนหลังก็แบบว่าอ้วนแล้วก็ไม่ใช่แบบคือใช้คำว่ามีโรคประจำตัวอย่างเนี้ยใช้คำว่ามีโรคประจำตัวแล้วตัวนี้มันเหมือนแบบ
ใช่ค่ะ ไปช่วยอะค่ะ
ช่ วยป้องกันก่อนแก
ใช่ค่ะคือเราอะ
้อะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
ถ้ามีสารสกัดดีๆ ที่จะมาสามารถป้องกันเราได้ก่อนเดินไปถึงวันที่มีโรคประจำตัวมันก็จะดีกว่า
ค่ะ
และอันนี้มันไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ใช้แค่ความรู้สึกในการว่าเห็นผลหรือเปล่ามันพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์เลย
ค่ะ ในการ เออ น้องหน่อย
สมมุติว่าเรากินโดสแรกใช่ไหมคะ ให้คนกินข้าวขาวกับข้าวกล้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนกินข้าวขาวเนี่ยทานรีดูโคสคนกินข้าวกล้องไม่ต้องทานรีดูโคสแต่คนกินข้าวปรากฏว่าพอผ่านไปประมาณ
ค่ะ ค่ะ
40 นาที
ค่ะ
คนกินข้าวขาวเนี่ยได้รับน้ำตาลน้อยกว่าข้าวกล้องอีกนะ
อืมเห็นไหม
อย่างนั้นเลยคือพิสูจน์ได้แต่ครั้งแรกเลย
แล้วเอาอาสาสมัครมาเป็น300คนเลยค่ะมานั่งทดสอบกันเลยอย่างเนี้ยค่ะมันเลยเห็นผลอย่างเนี้ยค่ะนะครับคือเห็นผลการทดสอบตอนนั้นเลยอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ก็ต้องใช้เวลาจริงๆแล้วไม่นานมากแค่ไม่กี่เดือนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า ด้วยที่ว่าพอผลิตภัณฑ์เขาเห็นผลตั้งแต่โดสแรก
ค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย
ค่ะ
มันพิสูจน์ได้กันแบบ เห็นเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วล็อตแรกก็คือหมดแล้วนะคะล็อตแรกหมดไปแล้ว
ค่ะ หมดแล้ว ขนาดพี่เอซื้ออะค่ะยังไม่ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ
พี่เอได้รับเดือนตุลา
ใช่พี่เอจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ยได้รับเดือนไหนนะครับพี่หน่อยคะ
เดือนตุลาคมนะคะ
เดือนตุลาคมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีให้กับพี่ๆนักข่าวด้วยนะคะ
นะคะเลย
ค่ะสำหรับหน่อยก็อยากจะฝากนะคะสำหรับสายสุขภาพ
ค่ะ
หรือสายที่รักความสวยงามรักคุณตัวเอง หรือรัก
ค่ะ
คือน้ำตาลมันเป็นตัวร้ายจริงๆค่ะณวันนี้เรามีนวัตกรรมที่มันสามารถไปตัดน้ำตาลในมื้ออาหารได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อยากให้มีติดบ้านไว้ค่ะ เพราะว่าเพียงแค่1โดสเขาคุมน้ำตาลให้เราได้ถึง2มื้อ
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอนาคตเลยจริงๆนะคะ
สามารถเปลี่ยนจากหวานร้อยนะคะให้เป็นหวานน้อยได้นะคะแล้วสารสกัดมาจากใบหม่อนนี่เนี่ยค่ะซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบปลอดภัยเนี่ยค่ะความรู้สึกเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนลองดูนะคะลองทดสอบดูแล้วก็มอบให้คนข้างๆบ้างก็ได้นะคะแล้วลอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
test แบบเหมือนที่ทางทีมอาสาสมัครมา test ดูนะคะกินก่อนทานก็เจาะวัดดูแล้วหลังจากทานตัวรีดูโค้ดแล้วลองไปทานขนมหวานดูแล้วก็ลองไปวัดดูอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ใช่น้ำตาลจะไม่พุ่ง คือคนเราอะค่ะ ส่วนใหญ่จะดูแลตัวเองอะไม่ถูกวิธี โดยที่ IF บ้างออกกำลังกายหนักบ้างบางทีไม่เห็นผลลัพธ์เลยใช่ไหมคะ นั่นคือว่าเรายังไม่ได้ควบคุมเรื่องอาหาร
ค่ะ
พอเรายังไม่ได้ควบคุมเรื่องอาหารนะคะ อินซูลินมันพุ่ง พออินซูลินมันพุ่งเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
พอเราเติมเข้าไปอินซูลินมันไม่ลดเลยแต่ตัวเนี้ยเราอะไปจัดการตั้งแต่ต้นตอคือได้รับน้ำตาลน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
พอได้รับน้ำตาลน้อยลงอะค่ะ อินซูลินมันจะไม่พุ่ง
ค่ะ
ทานง่ายๆเลย
แล้วสำหรับใครที่นอนหลับยากอะไรแบบนี้พี่เอลองแล้วอะค่ะ
ค่ะไม่มีผลต่อการนอน
พี่เอก็ นะคะ
จริงๆแล้วเขาเป็นกลไก สุขภาพเลยค่ะ กลไกเดียวกับตัวปากกาลดน้ำหนัก
อ๋อ
กลไกเดียวกันเป๊ะเลยค่ะเพียงแค่ว่ากระบวนการทำงานเมื่อเข้าไปแล้วอ่ะไม่ได้ทำงานเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ปลายทางเหมือนกัน
ค่ะ
คือตัวปากกาลดน้ำหนักเขาเป็น GLP-1 ไปกระตุ้นแบบสังเคราะห์มาเลยเอาเข้าไปปุ๊บ
ค่ะ
โอเคเขาเสถียรเลย แต่ของเราอะค่ะ ไปกระตุ้น GLP-1 อย่างธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ตกค้างไม่หลงเหลือในร่างกายเลย
ค่ะ
ไม่มีผลต่อร่างกายค่ะสามารถถ้าใครอยากจะแบบว่าประหยัดไม่อยากจะใช้ตรงปากกาตัวนี้เราก็ทานได้
ค่ะ
ก่อนมื้ออาหารทุกๆมื้อได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ
อาหารยังอร่อยเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนรสชาติอะไรต่างๆ
ไม่ได้มีการเปลี่ยนรสชาติของอาหารใดๆทั้งสิ้นเป็นการแค่ว่าเหมือนเรา
ค่ะ
ไปกินอาหารโล GI เท่านั้นเอง
เออประมาณนั้น
เช่นมื้อนี้ เรากินข้าวมันไก่นะ แต่จริงๆแล้วข้าวมันไก่ในจานนั้นอ่ะมันคือข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอออารมณ์ประมาณนั้นอะไรอย่างนั้นนะคะ
ไม่มีสารเคมีไม่มีสารอันตรายเป็นสารสกัดจากธรรมชาติมาจากประเทศอังกฤษ 100% ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะคะ ปนันชิตาไทยแลนด์ได้เลยนะคะ